เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการถอด auto pipette นะคะ เพื่อที่จะนำไปฆ่าเชื้อหรือนำไป autoclave เนาะวิธีการถอด กดตัว tip ejector นี้ออกมานะคะ แล้วก็ดึง
มันดึงง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอคะมันไม่พังเนาะ
ไม่พังค่ะไม่พังนะเสร็จแล้ว เราถอดชิ้นส่วนนี้ออกมา วางให้ดูก่อน นะคะ แล้วตัวหมุนตัว connecting นะ จะเห็นว่าส่วนด้านบนนี้ที่เป็นส่วนปรับปริมาตรนะคะ เราไม่ต้องถอดอะไรเลย เพราะฉะนั้น auto pipette เมื่อหลังจากการฆ่าเชื้อหรือว่าการเช็ดทำความสะอาดแล้วเนี่ย ไม่ต้อง calibrate ใหม่
อืม
นะคะเพราะว่าตรงส่วนปรับตั้งปริมาตรเนี้ยเราอ่ะไม่ได้เอาไปทำอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีผลเนาะเสร็จแล้ว นี่คือตัว piston หรือกระบอกสูบ นะคะ ที่เวลาเราเอาไปใช้งานมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะ เดี๋ยวความอย่างนี้นะคะ ถอดเนี้ยสามส่วนเนี้ยค่ะ เนี่ยสามชิ้นเนี้ย เอาไป autoclave ได้เลย เพราะว่าในกระบอกเนี้ยเวลาเราดูดสารเข้าไป มันจะมีสารที่มีเชื้อหรืออะไรต่างๆ ในด้านงานโมเลกุลต่างๆ จะอยู่ในกระบอกนี้ นะคะ เราเอาไปฆ่าเชื้อได้เลย ส่วนตัว piston ตรงนี้เราก็แยกชิ้นส่วนออกมา แล้วใช้ไอโซโพรพานอล 70%เช็ดทำความสะอาด พอมันแห้ง ชิ้นส่วนพวกนี้ autoclave เสร็จเราก็กลับมาประกอบแบบนี้
แต่ระหว่างการทำก็ต้อง aseptic ถูก
ถูกต้องใช่ค่ะจริงๆต้องสวมถุงมือนะคะ
ค่ะ อ่า
ป้องกันเพราะว่าเราไม่รู้ว่า pipette ตัวนั้นน่ะดูดสารอะไรหรือดูดเชื้ออะไรมาบ้าง
อ่าใช่แล้วค่ะ
นะคะจะต้อง safety ตัวเองจะเรียกว่าความว่า อ่ะที่เราถอดวันนี้คือเรายังไม่ได้ดูดอะไรเนาะโอเค
โอเค ค่ะขอบคุณพี่เอกค่ะ
แล้วก็ประกอบกับนะคะ แบบนี้ง่ายๆ
พี่ทำดูง่ายอ่ะ
แล้วก็กดนี้ลงมานะคะ เรียบร้อย
ง่ายมากเลย
ใช่ค่ะ ก็เอาไปใช้งานต่อได้เลย
อืมค่ะขอบคุณพี่เอกมากคะ
ค่ะ ยินดี่ค่ะ